สวัสดีครับ ผม ATL Recovery นะครับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นอาการเสียที่พบกันบ่อยๆนะฮะสำหรับยี่ห้อ Harddisk ยี่ห้อ Seagate แบบ Slim นะฮะที่เป็นรุ่นของสำหรับแล็ปท็อปนะครับ สังเกตดูที่ฉลากนะครับ จะเป็นรุ่น เอส เอส เอช ดี นะฮะผมขออภัยถ้าออกเสียงไม่ชัดเจนนะฮะเนื่องจากว่าปากเป็นร้อนในอยู่ โอเค รุ่นนี้นะครับเสียเยอะโดยส่วนมากแล้วอาการที่จะเสียจะคล้ายๆกันเลยก็คือ เสียในลักษณะที่ว่าไฟไม่เข้า Harddisk ไม่หมุนครับ รุ่นนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากปัญหาทางด้านการผลิตหรือว่ามันไม่เหมาะกับไฟฟ้าบ้านเราหรืออย่างไรนะฮะเพราะว่าเมนบอร์ดเสียเยอะมากนะครับ โดย โดยอาการที่พบก็คือเมื่อเสียบกับ เสียบกับ ยู เอส บี แล้วเนี่ยจะนิ่งเหมือนไฟไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะลองเสียบให้ดู เสียบ ปุ๊บ เสียบละ จับดูนะฮะ มันจะไม่หมุนเลย มันจะนิ่งเลยนะครับผม อาการนี้นะครับ มันเป็นที่เมนบอร์ด เมนบอร์ดมันมีปัญหานะครับ มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เองนะครับ เนื่องจากว่า Harddisk รุ่นนี้เนี่ย มันจะถูกควบคุมด้วยชิปเฟิร์มแวร์ เฟิร์มแวร์คือตัวนี้ เราก็จะมี เอส เอส ดี เอส เอส ดี ทำไม Harddisk รุ่นนี้มี เอส เอส ดี ข้อดีของมันก็คือมันการ มันเป็นการเพิ่มความเร็วครับ ก็คือเนี่ยดูจากชื่อรุ่นมันจะบอกว่า เอส เอส เอช ดี ก็คือเป็นลูกผสมนั่นเอง เป็น เอส เอส ดี บวก Hard Drive เอส เอส ดี มันจะเหมือนเป็นชิปเล็กๆ เก็บข้อมูลเหมือนช่วยในการบูตช่วยในการรันนะครับ มันจะทำให้ Harddisk สามารถแบบเรียกใช้โปรแกรมได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค แต่อันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าทำไมมันเสียเยอะนะฮะ โดยหลักๆอาการเสียเหมือนกันเลยก็คือตัวเมนบอร์ดเสียนะครับ แต่ข้อมูลยังกู้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราพาไปกู้ข้อมูลกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเคสนี้กู้เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวหยุดคลิปสักครู่